สบายดีพี่น้องวัสุขุสุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เข้ามากะเทิงเติบแล้วเข้ามาหานางลอยวันนี้เขามาหานาง มาเยี่ยมมายามนางมาแต่เมื่อยนางบ่สบายเนาะบ่ได้มาเลย จังเขาบ่ว่างนี่แหละ รายเบียกรายงาน มากับแปลกหูแปลกตาเพื่อนสร้างนี่มากไปแล้วนี่ ตื่นไปเลย อีหยัง เอาร้อนร้อนร้อน ว่ามันกำเริบอีกแล้ว อีหยังวะ เป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้ว อีหยังวะคือตอนหลับขักแท้ อุ้ย พี่น้อง ลอย
ว่าเขาจะเขาจะสั่น
ลอยเยอะ
อุ้ย
เยอะ
เอานอนตะแคง
เอาละอยู่ตรงนี้ ว่าให้มันกินยาตัวนั้นมันไปกินยาเป็นเม็ดฮัน ใครเนี่ยมันสองคำมันนี่ดิ สองบอก
จักจะขำเด้อ
สอง
โอ้ย เมื่อย
เมื่อแรง
เมื่อยแล่น แล่นนั่งลอย
เขาจะตื่น
โอ้ย มาเบิ่งเนี่ย บ่ได้มาหาลายมือ นอนตังแข้งบ่เอาคนละว่านอนหงาย
อ๋อให้นอน
นอนตะแคงข้างหนึง
ยังมันอยู่ในแล้วจนมันนั่น
เอาตังแข้งน้อยกึ่ง
ตะแคงข้างหนึง
ตังแข้งข้างหนึ่ง ตังแข้งตังแข้ง คอยกัน
เดี๋ยวเราไปติดเฮาอีก
เออตะแคงตะแคง
เออ เออ เออ
แพ้นะ ถ้าแพ้นะ
เสร็จ
เออ เอออุ้มไปก่อน มันสะเนาะ
ขอว่าจัก
เออนอนตะแคงข้างหนึง
เออ
แทงหัวดอย เลี้ยวมาของไหนว่าเห็นอุ้มลูกอยู่บัด
เออ
เออมันยืดมันนั่งแล้วก็
เขาเห็นใจเกิ่งแหลน เขาว่าเป็นเนี่ย คิดว่าจะมาตีเมียซะหรอก
อืม
ก่อนว่าเกิ่งจะมาตีเมีย
แม่น
เมนยังว่าอยู่ดีแลนมาใส่หรือเปล่า
เออเลี้ยวมาว่าคือเห็นนึกว่าผัวเมียเพิ่นหยอกกันบ่
อืม เช็ดเอาด้วยน้ำลายนะ
พูดออก มันคาคออยู่คือบ่อยากอมจุลูอยู่
แม่นใช่ปะ
ว่า
บ่ได้กัดลิ้นบ่
มัน ว่ามันอยากลุกอืม
เออ
โอ้ย
จะตื่นไปก่อนดีกว่า
งานเสี่ยวกะย่านแหละเสี่ยวก็มาเบิ่งเสี่ยวในตี้ ร้อย
ตื่นตอนเรา
อยากจับบ่
เราเยี่ยมลูกค่ะ
บ่ว่านอนแข็งเลยสินะ
มันบ่อยากนอน
บ่อยากนอนบ่
อ่า ตั้งเป็นแนวนี้แหละ
กินอยู่ยามื้อนี้นะ
กินจักมันกินจักบ่แหละ
อ่าดี
คุณนี่ คุณเพ่งกับบ่ใส่ฮอดเสื้อ น้องมันแฮงบ่ใส่ฮอดส่ง
มามากูเปิดตามมา อ่ะ
อืม
ตาเว้ย
มาเบิ่งผัวขวดเต้าบ่
สาวแล้วบัด
เศร้าแล้วบ่
สาวแล้วหางออกแล้ว
เออ หากแล้วสิจะบ่ได้หาก
เอาเรือแบบขึ้นมันเอา เอามุกแล้วนี่นะใส่ตื่นเมื่อไร
ไม่ได้หลักเลยนี่ค่ะเราหยาน
ย่านคือกัน
เลย เราหลักเลยค่ะ
ตา
จะแฮะจะแฮะ
เอาผ้าแพร่น่ะเช็ดเช็ดน้ำลายหั่น เช็ดออกดู บ่เช็ดบ่
ฮัลโหลก่อนเออเออจอ
ฮะ
ให้เราเสร็จน้ำลาย
คนนั้นกันแนวนั้นแหละตอนอยู่บ้านจัดสรร
ถึงหาใด
ตอนเขาจะเมื่อรวมอยู่บ้าน
เป็นคือกันนี่ซะบ่
แบบนี้กันนะนะมึงแนวนึงอ่ะนะ มันเฮ็ดนี่
เออก้มหน้าก้มตาอันนั้นน่ะ
เออกลมตา อันนี้มันแบบนี้
โอ้โอ้โอ้
ขายแน่นี่มันเดือนหนึ่งมันมึกเทื่อนึงอันนี้
ดีนะบ่ไปมืออยู่ป่าเนาะ
เออ
เดี๋ยวเขาเดือนแล้วบ่
โอ้โอ้
ฮะ เอาครึ่งนี่เด้ครึ่งเดือนแล้วมึกเทื่อนึงบัดนี้
ร้อย
เอา
เศร้าแล้วบ่
เผาเผาเออ ให้มันสว่าง
สิเผาเอิ้น
ว่าเอิ้นมันกามาแล้วเฮ้ยอย่ามันยัง
<laughs>
ให้มันได้ยินให้มันตื่น ร้อยเอ้ย ได้ยินบ่ ยินบ่ลาวบ่
พี่เดียวมาหาข่อยพี่
เออ
พี่เลี้ยวมาพี่
เจ้าอย่าเซ็งอย่าข่อยไล่
หยานคือกันเนาะ
พี่เลี้ยวมาพี่
ยังใจยังบุดบัดบุดบัดอยู่
เออร้อยเอ้ย ร้อย
มันยังเห็นมันยังมันมันหลับตาเนี่ยหัว
แต่เขาว่าบ่เป็นบ่ได้แฮงบ่ได้ได้นี่
เนาะ
บ้างเขาบีบเด้
อืม
ต้องบีบเด้
บีบนวดเอาเนาะ
อ่า
ผู้สาวมาเบิ่งในแม่นี่มาเบิ่งน้ำกันนี่เร็ว
เราหยาน
เขาเมื่อแล้วเนี่ย
<coughs> บ่จักแนวสิซอยอันนี้ก็ เอฟซี
เขาเมื่อ
คอมเมนต์เข้ามาเด้อสิ
เขาเมื่อแล้ว ฮะ เขาเมื่อชื่อ
มีวิธีใด
มีที่ในใดยาดีจังใดพี่น้องเอ้ย
เขาเมื่อชื่อ ฮะ
กินยามันแห้งหนักกว่าเก่า
อืม
บ่ได้แม่นว่ากินแล้วสิแบบ <coughs> สิดีขึ้นสิแบบสิอยู่แบบบ่บ่เป็นแบบนี้เนาะ
เจ็บบ่ เจ็บบ่ เดี๋ยวนะมันเขาเมื่อนะแนวนี้สบายดีนะมัน ให้บาเล่า
โอ้ยยังดอกยังดอก
จื้อบ่จื้อบ่าวลาวอยู่บ่ จื้อแล้ว จื้อแล้ว เออเริ่มจำได้แล้ว
เออ
แสดงว่าสติบ่บ่บ่แห้งปานใด
บ่มัน บ่แห้งปานใด
คือเราเห็นเป็นตอนนั้นในตูบนะ
บ่แห้งนั่นนะคือเห็นน่ะนั่งสักอยู่เฮิงเติบกว่าเพื่อก็สิแล่นมาฮอดก็ กล้องก็บ่ได้เปิดอีกคิดมาฮอดเพคิดว่าเปิดกล้องอะเบิ่ง
คอยเปิดมาแต่ผู้เฮ็ดไอ้เกิ่งกระโดดมาใส่อีหยังวะวะ
เฮาก็ตื่นตอนแล้ว
บาดนี้เห็นสักดึกๆเลี้ยวมา
เราเห็นลูกสไลด์แข่ง
แม่นแล้วคอยวะ
เออ
ปลายจือ
แต่ว่าลูกเพิ่นน่ะอยู่ในแพแม่นบ่ตอนนั้นน่ะ
ฮะ
ลูกก็ยังเจียอยู่
อ่า
ลูกก็เจียอยู่แม่นบ่
เออ จับอยู่
อุ้มลูกอยู่
เออ
ใครดอกเขาอยู่นำกัน มันมักมื้อซ้ำนี้แหละมักมื้อน่ะ
อุ้มลูกอยู่เลยนางในเมาส์บัดนี้
ซ้ำนี้แหละ
อืม
อันบอกก็ตอนเที่ยงประมาณสิบเอ็ดโมง บอกสิบโมง
ร้อย จำขดทันทีไอ้กึ่งกับบู๊
แต่นี่ยันจิติดเฮาเพราะว่าคือได้ยินมาแบบนี้เจ้า
เออ
บ่
บ่แม่นบ่ยันยันติด
อ๋อเฮาได้ยินว่าอันมันอันนั้นเด้น้ำ
บ่ว่าติ
น้ำลาย
น้ำลายหันเด้จะมาเขาว่าเออเขาว่าจะมาติดเฮาอีก
น้ำลายถือ ใช่บ่ เดี๋ยว เอฟ ซี ปัจจุบันอยู่
ติดได้อันถึงน้ำลายมันติดได้
ติดบ่
ถึงปากเฮา
เออ
แม่ละเพิ่นก็ว่าว่ายำข้าวให้ลูกนี่ลูกมีสิทธิ์ติด
ต้องเข้าปากเขาดังบ่
แม่
ระวังเด้อซั่น
ถึกแถวนี้แถวนี้หันใครแน่
ลูกยำเจ้ายำข้าวให้ลูกได้สบายนี่
บุญเพ็งไปใส่เสื้อไปนางไป
บ่หันเราบ่ทันมืออันกันบ่เป็นหยัง
เอาส่งมาใส่ให้น้องนำบุญเพ็ง
บ่เป็นหยัง
เพ็งเอ้ยส่งใส่ให้น้องนำเด้อ
สิงจือ สิงจือ
ใส่ปลากระตุก
ฮะ
บ่าวลาวกำลังสิมาเบิ่งผัวเมียธุรกิจใหม่ผัวกับเมียว่ะ
เออ
ธุรกิจมืด
มาพัดต้อนรับอย่างดีเลยเนาะ
อืม มามาต้อนรับกันอย่างดีเลยบาด
บ่ดังแล้วมัน
ไม่ได้มาหลายมื้อ
หนาวเลยบ่บัดนี้
หนาวแล้วมื้อมื้อบัดนี้มื้อหนาวเด้อ
อ่าสั่นหยอกๆกันละบาดนี่ ลูกได้อยู่นี่ เจ้าหูเมื่ออยู่หม้องใดนี่เจ้าเป็นหยังนางลอย ฮะ
มันมาบาดเดียวแล้วกึบ
วูบไปเลยบ่
พ่อบ่เตือนบ่อิหยังซ้ำบ่เป็นบ่
บ่ มันก็ไปนำเฮามาหาซอนปลาซิวนี่
อืม
เออ
ซอนปลาซิวซอนนั่นน่ะ
ระวังเด้อเจ้า
ว่าให้กินยาโตค่อยให้อันกินหันยาเป็นแพงหั่นน่ะ เราบ่กินเราว่าโอ๊ยมันสิอันนั้นมันแห้งโพดเราว่า ไปกินยาตัวนี้
เออสรุปเปลี่ยนยาใหม่อีกแล้ว
อืม ยามันกินแห้งนะ
โอ้ยก็เปลี่ยนมื้อนั้นเด้เราให้เบิ่งอย่าว่ากินแล้วมันแห้งนั่น
อืม
นางร้อยกินแล้วกุ้มนั่น
เออ
แม่นหรอวะ
แม่น
อ่า
แล้วก็เช้าบัด
ยังกินอยู่บ่
ก็บ่ได้กินเมื่อวานนี้ก็บ่ได้กินมื้อนี้ก็บ่ได้กินแต่มื้ออันนั้น มันดีมันเศร้าแล้วก็เราบ่ได้กินเลยบัดนี้เราว่ามันแห้งโพดเราว่า
อืมกินแล้วเมื่อย
บ่แม่นเมื่อยมันวินหัวโลด หน้ามืดตาลายโลด สังเกตจือปะยวดเจ้ากัน
ไปไปอุ้มเอา
ให้เจอ
อุ้มเอาโซมเอาเมีย เมื่อเฮือนพู
อ่ะปะยวด
กำลังอัน
มันหนาวได้นี่
ได้จักสอบผ่านนะ
ปะ ประมาณว่าเขาเอาแล้วซาวสอบ
เออ
ลูกได้อยู่บ่ลูกย่างได้บ่
สาวสอบ
อืม ว่าอยู่
ใช่เราก็ยังหน่อยอย่างนั้นให้สมุ
นี่เจ้าของเขาเนาะ ยิบทาง
ดีๆได้ตั้งสติดีลูกอย่างได้ล่มตึงลงอีกได้
บ่บ่ลมแล้ว
ที่ว่าแต่มีแห้ง
โอ้หัว หัวอะไรมีแห้งอะไรซะ
เดี๋ยวอาสดาเองประกาศไปตรงบ่
อ่า
เด้ อยากเอาส่งมา
ของเจ้าลูกเจ้าด้วย
อืม
อ่า
อ้าตัวลอย
มาหรอ
กำลังยีดกันนะ
สุดยอดเด้อนางลอยเจ้านี่
ตายแล้วเนาะ
เป็นไวเศร้าไวก็มาแข็งแรงปึงปังคือเก่า
ลูกอันนี้ เดี๋ยว
ติด
ศีรษะศีรษะศีรษะ
ของของเจ้าผู้เดียวบ่หรือในใดอันนี้นะเกิ่ง
บ่
หึ
ของนำกันบัดแล้วเราจังเฮ็ดผู้เดียวบัดนี้
ของนำกันบ่ บัดนี้สิเฮ็ดผู้เดียว
อืม
ไม่ยังกันนี่นะ
ไม่บก
ไม่บกบ่
เป็นได้รวดสิเฮ็ดผู้เดียว
โดย อ่ะสบายดี
อืม
สบายดีอันบ่าวลาว
เลยเลย
สบายดี
สบายดีนะครับ
ไอ้ เจ้าของเงิน เผาถ่านนี่เอาไปดังน้ำอยู่บ่เจ้าของอ่ะ ไปใส่กันอยู่บ่ดังถ่านอยู่บ่
ไม่บกบ่
ยังยัง
จะขายบ่แล้วนี่
อันนี้นะ ตัวนี้คลายแล้วตัวนี้นะเขาเอาแล้วตัวนี้
อืม ร้อยหนาวบ่ลอย หนาวแห้งบ่
ขาย ยังเหลือจักสอบ ยังบ่ได้ขายนะ
เออ
จักสอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เอาเลยก็ได้ ซื้อสวยนางลอยนี่
ไม่ไปฟัง
ไม่บก ไม่บกละไว้กึ่ง
สามสอบ เออ
หดสาวสอบ
นี่ผม
ไม่บกบ่
โดยโดยนี่แม่นเล่น นี่ก็แม่
จะมาแต่ใช้ไม่บก
มันดิต้นมันดิยังมาทันหมด เออเออ เออเออพาเอาค่ะเย็บยิบตัวนั้น ตัวนั้นของเขาตัวสามสอง
ไปซื้อสามสอบ
บ่ ของโมงูยังบ่ทันแล้วแต่แต่รุ่นก่อนนะ
แบ่งกันละบ่ ที่ไปใส่
ไปทางใดบัดนี้นางลอย ไปใส่
หาเสื้อใส่บ่
แล้วรอเนาะ
ถ่าคอยได้แม่
รอกันเนาะเพื่อนตั้งกัน เออ ไม่
ไปหาเสื้อใส่ไป
โหเอามือพุ่นได้มือเฮือน
เออเมื่อเฮือนพุ่นไปหาเสื้อ มันหนาวหามันไปใส่นั่นพี่น้อง
เกือบถึกปาก
ใส่เสื้อแขนยาว
ถึกจนน้ำลาย เนาะมันคือถึกจน เกือบถึกปาก บาดยังสิบเฮาอีกแล้วพูดเวนอีก
เวรกรรมอีกแล้วเนาะ แม่นบ่
อ๋อบ่เสือเฮาก็ลองมึงเนาะ
เวลาโอ้ยเรื่องมันบ่อยากลองได้
นาน
<laughs>
เจ้าเห็นบ่ว่า
เวลาเวลาอาการกำเริบเลยเพิ่นว่า
เห็นบ่อันนะ
สาดถือน้ำลายเลย
มาวอเห็นบ่ ถึกเล็บมันก็ดีมันเป็นวอรู้แล้ว
มันสิติด ใช่บ่ เป็นบ่
อือ
อีหยัง
มาวอนั่นดิ
มาบ่เออก็แม่นแหละมาบ่แม่นอะไร
อันนี้ก็คือกันนั่นแหละเลือดมันออกเต็มหมดแล้ว แถวเล็บแถวนั้นแถวหัวแถวห้างมันนะ ก็มันบาดนะบ่พื้นนะ
เนี่ย
เสียเขาเองบัด
ไปใส่แส
สร้างไปปานคัน
ปานคันอยู่ใส่
ปานคันอยู่พูนอยู่เหนือและ
ฮะ
อยู่
คันยังอ่ะนะ
คันเห็นนาเซ้ง
โอ้เสียหน้าเซ็ง
โด
อืม
เขาเห็นนาเซ้ง นี่ยินอยู่บ่าวอาณาบ่าวอาณาบ่าวนงวะบ่าวลาวรถเพิ่นเพวะเอาลายมือขึ้นมาวะ อ้าว ได้จังซีวะ
รถเพรถ สอมสองมื้อ
หมดเท่าไหร่
เบิดบ่หลายหาได้ดอก
แล้วสี่หมื่นห้าหมื่น
โอ้
ไปหาเงินอะไรสี่หมื่นห้าหมื่น
ตายเลยแล้วครับปานไหนเกิ่งเอ้ย
ฮะ
คันปานนั่นแล้วโห
เขาบ่อ่านต่ำได้รถสมีได้
แต่เบิดสี่ห้าหมื่นผู้ก็คอยกันว่าย ก็สิมีกำลังใจมาเฮ็ดคลิปอยู่บ่คะเนี่ย
เขาเห็นเขาแฝงที่ระดับหกล้านขึ้นไปเนาะ
มาแล้วมัน
มันมันมันเบิดหลายสภาพมันนี่
มันก็อิงตามแบบอาการของมันเห็นว่ากันดิ
เปลี่ยนหลาย
อันนี้มันยัง อันจักบ่
บ่
แหวนซื่อ
พาวเวอร์
ๆแหวน
มันพาวเวอร์พวงมาลัย แหวนมัน
รวม
รวมบ่หรือพี่จัง
แหวนรวมแล้วก็ยังเปลี่ยน
บางคนก็ว่า เอ่อปั๊มพาวเวอร์
หาหกแสนนะได้เขา พันปลาย เขาไปแก่เอาอยู่เฮือน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เด้อผู้รักผู้ใหญ่เนาะเพื่อว่า ผู้ได้เขาเบิ่งมาก้มคลิปบางได้เดี๋ยวเนาะสงสารได้นั่งร้อย
ซื้อถ่านซอยนาง
แอนดูชื่อทานซอยนั่งแล้วก็
นี่แหละ
เรื่องเงิน อ่า สนับสนุนเรื่องรถไถนางนำเด้อพี่น้องเอ้ย จริงตามเนาะอันนี้ก็แล้วแล้วแลกะ ห้องนงห้องน้ำเนาะบางคนก็อยากให้มีห้องนงห้องน้ำ
แต่ เอฟ ซี ส่วนมากคุณก็จะให้มีห้องน้ำอะไร ก็จะให้มีห้องน้ำได้
เงินสนับสนุนซื้อรถไถตอนนี้ก็น่าก็ได้หนึ่งพันบาท ขายทานได้ได้เท่าไรเลยจบจบตีนมันเลยว่ะจบยางมันอยู่ไว้เกิน ยังว่าจุบอยู่ โอ้ แปลว่าได้เทื่อละคิดเทื่อละอันเนี่ยนี่เนาะมาตื่นกัน
เราปลุกไปเจ้าว่ากัน
ตายเมื่อเฮือนเมื่อใส่เสื้อผ้าไหมมานั่งกอดด้วยกอดจอก
นี่ใช่
เนาะ ตาย
งามเนาะ
คนบ่เห็นบ่ฮู้แล้วก็ เขาก็บอกอีตนสงสารนาง แต่อันนี้มันมาเห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นได้ เห็นจะจะเนี่ย เห็นกับหูกับตานี่นะ
เออเขาเจ้าขันขันแล้วเนาะหมองอาบน้ำมา
ทานน่ะสิเอาซะบ่
มันหนาว เอาก็เอาสิบมาเลย
ฮะ
เอาสิบศพ
เอาเฮาเอาสิ
เอา เงินข่อยสิบ่พอ
สิเอาตอนนี้เลยซะบ่มื้อใหม่จังมาเอาก็ได้เขา
บุญเพ่ง มือใหม่พู้นแหล้ว
เอามากองไว้ก็ได้
อ่ะ สบายดีนางลอย สบายดีข่อยก่อน
เอ้ย โอเคแล้วบ่ เป็นแล้วบ่หมักโมชุมเจ้านะ เป็นเบี้ยแล้วบ่
บุญเพ่ง สบายดีป้าลุงก่อน
พอดีตอนเช้า
นี่ร้อย ร้อยนี่มันจังสิอุ่นนี่อยู่แบบนี้ร้อยนี่นี่นี่
อืม
<laughs>
สบายดีป้าลุง
เห็นบ่ เห็นบ่มันอยู่
ฮาดีฮาดีฮาดีโอ้ยถือผ้านะ
ป้าดเจ้าธุรกิจ
ธุรกิจ
ธุรกิจอันนี้เขาเรียกว่า
ครอบครัว
ธุรกิจครอบครัวก็แม่นธุรกิจสามัคคีเนาะ
สอง
เออสองครอบครัวซุมเพิ่น เนาะ
เก่งครับ
ระหว่างครอบครัว
ยังก็
ไอ้เกิ่งกับไอ้งูดเนาะสร้างงูดสร้างงูดพี่น้องเอ้ย
กับ สร้าง สร้างโงด
คือธุรกิจครอบครัวเขาปลูกหมากโม สร้างงูดเขาไปขุดขั้นป้างขั้นเขียดหน้าแซง
มาเบิ่งสวนผักนางลอยก่อน
ไปเบิ่งก่อน ผักมันนั่นเฒ่ามันแก่เขาได้เลย
เขากินแล้วบ่โอ้ยมาบาดนี้ออกดอกแก็บเลย
เขาโหดน้ำแล้วบ่หรือว่าจังใด
มันจะได้กินเลยได้นี่นะ อ่ามันเป็นผักพอแห้ง
ผ้าห่มก็บ่ได้เก็บซะ
เก็บแล้วเขาเขาก็มาจะหายศพ
อืม
หายถ่าน
โอ้นางคือสิบ่ได้ค่อยหดนี่เด้นี่ บ่าวลาวว่าแล้วมักถั่วนี่เพี้ยสิขึ้น
เที่ยคือเราไม่ได้กินดอก
บ่ได้กินอีหลีบ่
การจะได้กินกระดิ่งบักอึในงามค่ะกระดิ่งอึ
เบิ่งว่าสิเข้าไปเบิ่งเพี้ยขึ้นเบิดเลย
เออ น้ำบ่ได้ รดน้ำบ่ได้
บ่ได้กินใดก็เอาออกกันกันนี่
ตัวใดบ่ได้กิน
ตัวเพี้ยขึ้นนั่นแหละมักถั่ว
เก็บไปบนรถผ้าห่มจ้ะนี่
โอ้ยบักถั่วบ่ได้แล้วบักถั่วบ่ได้กินดอก
อืม
เพีย มักแตงเด้มักแตงน่ะเป็นหมากเลย
ทำสิได้กินนั่นบักแตงนี้
เป็นหมากแล้วมักแตงนะ
อันนี้ก็จนมันล่มเลย
บ่ตัวนั้นมันหยาวโพดแล้ว
นี่มักอึ
แค่นี้ก็จอมาเลยสิได้กินอะไร
มักอึ มักแตงน่ะสิได้กินอะไรได้นี่
เห็นแล้วบ่าวนงกินนี่หั่นเราว่า คือบ่ได้เอากินเหรอวะ
เอาผักปังมาบ่
อือ
โดย
เศร้าได้มันสิเสียบกับพี่เชียงเด้
เอา
เซฟบ่
เอ้ย
มันอยู่กับผู้มักนะไปลวกกินกับแจ่ว
เป็นยางอยู่อีกใช่ โอ้ย ข้าเจ้ายังบ่มักพักอยู่แล้วเลยอย่าไปล่าเลย
เด็กมักถั่ว
ขนาดอันปักบัวยังบ่อยาก
เห็นว่าผักอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วได้บ่ตะกี้เป็นนั่นนะ บ่งกินหมด
อันนี้บอก
โดย ผักเนี่ยนะ
ผักละผักเสริมฝรั่งบ้านเขาเอิ้น
ผักเสริม
ไม่ใช่
บ้านเขาเอิ้นผักเสริมฝรั่งอันนี้นะ
เสริมรวม
เขาอยากได้ผักเสริมตัว
เสริมรวม
เออ
หอมๆนะตัวอันน่ะอันหนึ่ง
อันนี้เสริมรวม
เฮ้ย
เสริมฝรั่งมันใบเป็นนั่นมันมน
ดมมัน ภาษาไทยเรียกสาระแหน่
ใช่มันบ่ได้มีได้อีไทยอันนี้นะ
นี่ ได้กินก้อยกุ้งก้อยปลาซิวเลยเห็ดได้กินบ่นี่
No.
คิดอยากได้บาทนี่
โอ้ย
อยากกินก้อยกุ้งก้อยปลาซิว
สงสัยแม่หลาย
ที่นี่ก็เป็นหาซ่อนน้ำ
ไปหาสอนได้หลายอยู่บ่
บ่นะ
อ้าวบ่นะ
แกนบ่ สบายดีปลาลุงก่อนที่นี่ยังบ่ได้สบายดีปลาลุง
เออ
เอ้า ดูสิ มาได้ไหม
ไปทางใดเลย
นี่เอาไหนเลย
เฮ้ย
เขาไม่ได้นะ
เอาให้ดูกินนม
อืม กินข้าวกันยังบุญเพ็ง
เอาไปนอนบ่
กินข้าวกันยัง
บ่
กินปลา กินปลาซิว อะไร
มามาเล่น ดินทรายนี่
เบิ่งหาปากนะผู้ใดทาปากให้นะ บ่ให้ทาปากให้นะ
ถ่ายอีก
ใส่บ่ได้ขี้อันเป็นอัน แป้งทาจ้ะนะฮะ ใส่เลยเลย
พากันไปหากินน่ะได้ที่เขา
แต่ปลาซิวหน่อยหนึ่งเหรอวะ กินเบิดละมั้ง
อ่าลายมือ เดี๋ยวนี้บ่าวเหล่าคือบ่มาบ่ว่ายังขมะวิยากบ่ เอาใส่บ่นกเอามาขมะวิยากบ่
หนาวบ่ก็ไปนอนอยู่อยู่ลูกกินนม
กินนมลูกกินนม
ยังบ่ได้ นึ่งข้าวแลงกันซะบ่
ยัง
ทานก็อนาเฮ็ดเอาถ่านซื่อๆครับว่ามาดังเนาะ
เอาไว้ขาย
มีแต่ขายเอาเงิน
ไว้ขาย
เตาถ่านก็มีนี่มาดัง
ไปเอาจ้อง
มีอยู่แต่ว่าเขาเอาไว้ขายได้สะ
เฮ้ยเตาตัวนี้มันใส่ถ่านเลยติ
ได้ ได้ทั้งถ่านได้ทั้งเงิน ฟืนใช้ได้ทั้งสองอย่าง
ห้องก็ห้องแล้ว
ว่ายังก่อนแล้วครับ วันสอง ไปไปเอาอยู่ในพวกอยู่นอกพวก
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณนะมึงชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
อ่ะตอนนี้ นั่งอยู่นี่ ไปนี่รถนั่งอยู่นี่รถ ถ่ายคลิปหนึ่งก่อน
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี